คลิปนี้พาทุกคนมาส่องความเคลื่อนไหวไม่ใช่ความเคลื่อนไหวของน้องลิซ่าแต่ว่าอ่ะเป็นผู้จัดการของน้องลิซ่าแล้วกันนะคะมาส่องความเคลื่อนไหวของพี่อลิสค่ะดูเหมือนว่าล่าสุดนะคะพี่อลิสมีการโพสต์รูปภาพนี้แล้วก็บอกว่า we back นะคะเป็นการกำลังทานอาหารซึ่งทราบมาว่าเป็นทีมของเจนนี่นั่นเองนะคะก็คือพี่ท่านนี้ค่ะดังนั้นมาทำให้ได้เห็นว่าตอนนี้สาวๆน่าจะกำลังทำงานวงนั่นเองเพื่อนๆเพราะว่าก่อนหน้านี้แอดเพิ่งนำเสนอไปว่า วาย จี เพิ่งไปจดทะเบียนการค้ามานะคะเกี่ยวกับ Deadline แล้วก็จะรวมถึงอัลบั้ม ซี ดี แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะคะซึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่า Deadline คือชื่ออัลบั้มของ BLACKPINK ไปเลยนะคะนอกจากชื่อ World Tour อย่างไรก็รอติดตามอันนี้เป็นเพียงแค่การคาดเดาแต่ว่ามีการรายงานว่าไปขึ้นทะเบียนการค้าจริงๆแล้วล่าสุดนะคะสำหรับชื่อ Deadline อ่ะดังนั้นค่ะพี่อลิสนะคะมาลงแบบนี้พร้อมกับทีมของเจนนี่ดังนั้นทุกคนน่าจะอยู่ด้วยกันนะคะสาวๆกำลังทำงานวงอยู่คือพูดเป็นเสียงเดียวกันหมดเลยนะคะน่าทำลายว่าน้องลิซ่ากลับเก่าคือแบบเหมือนได้พักหายใจหายคอประมาณนี้นะเพื่อนๆคือแอนก็ว่าคิดไปเองหรือเปล่าวะเฮ้ยไม่ใช่ทุกคนคือน้องเงียบจริงๆนะคะเนี่ยอย่างแม่แม่แฟนคลับก็บ่นการทำลายเงียบมากตั้งแต่ลิซ่ากลับเกาลิลลี่ได้พักบิงสบายใจแอนตี้อุ่นใจเนี่ยพอไม่ได้ออกงานรัวๆนอกเกาก็ไม่โดนเกลียดแล้วลูกเอ้ยถือว่าพักแหละจบทัวร์ค่อยมาปลุกผีอีกครั้งเนอะ <laughs> ประมาณนี้ค่ะคือเงียบจริงอะค่ะอ่ะอย่างไรน้องน่าจะทำงานวงอยู่นะคะหรือว่าซุ่มทำงานเดี่ยวด้วยก็ไม่รู้ต้องรอติดตามเซอร์ไพรส์มาเป็นกำลังใจให้กับน้องลิซ่าเยอะๆด้วยการ stream เพลงทุกช่องทางนะคะคิดฮอดเด้อแวะมาอัปเดตข่าวคราวกันบ้างนะคะน้องลิซ่าซึ่งคลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ